เป็นไงบ้างครับสลากย้อมสวยไหมครับคุณอนิรุธ
สวัสดี
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากเลยครับร้อนมากเลยวันนี้ถ้าใครมาแนะนำให้มาตอนเช้าก็ได้นะครับไม่งั้นก็ตอนค่ำๆ
ครับ ครับ
คุณก็จะเจอกับ
อะไรบ้างครับอะไรบ้าง
สลากย้อมนะมีหลายต้นเลยมีทั้งนอกวัดในวัดนะครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้ของแต่ละวัดใช่ไหมครับ
ของแต่ละใช่ใช่ ก็จะมีนี่มีป้ายชื่อวัดด้วย
วัดหนองช้างคืนนะครับ
ใช่ครับผมตอนเช้าเขาไม่มีหนอง
ครับ
ก็เลยให้มีหนองช้างคืน <laughs> โทษโทษโทษ
อันนี้มุกควายนะครับอย่าไปสนใจมาก <laughs> ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของวัดอะไรตุ๊กตาวัดดอยติ อ๋อนี่นะครับ ให้เพื่อนๆชาวสุย ชาวผญ๋าลายคำได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่4ถึงวันที่10กันยายนนี้นะครับชวนกันมาทำบุญมางานสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เขาบอกความรู้พี่บอกความรู้ให้ไหมตุ๊กตา นี่ เขาบอกว่า สมัยก่อนน่ะโบราณน่ะไม่มีใครฟังกูเลย <laughs> ตุ๊กตามาฟังนี่ตุ๊กตามาฟังก่อน
ฟังตั้งนานแล้ว
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย <coughs> ผู้หญิงเนี่ยนะถ้าใครได้ทำต้นสลากย้อมอย่างนี้นะเพราะว่าใช้เงินเยอะไหม เป็นแสนเนาะต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งไม่ถึงมั้งไม่ถึง
นะครับ ถึงเขาบอกเป็นแสน
ไม่ถึง เหรอ
เขาบอกว่าอานิสงส์เนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนนะได้สามารถได้แต่งต้นสลากย้อมเนี่ยเขาจะเก็บเงินเก็บทองในสมัยก่อนนะ ถ้าใครทำต้นสลากย้อมเนี่ยได้นะอานิสงส์ก็จะสูงพอๆกับผู้ชายบวช เขาว่ากันอย่างนั้น
อ๋อจะได้เป็นสวยอ่ะเขาบอกจะได้แฟนสวยเหรอ
ครับ ฮะ โอ้ครับ <laughs> แฟนสวยต้องแฟนอนิรุธครับ
เออ เล่นแล้ว
อันนี้วัดน้ำโค้ง นี่โอ้
โค้ง
มีไดไอซ์ด้วยเห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ
ทางขึ้นสวยนะพี่
อันนี้เป็นฮะทางขึ้นสวยอันนี้เป็นการสลับกันถ่ายรูปนะครับไหนๆก็มาด้วยกันนะฮะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ
โอ้ปิ่นโต ปิ่นโตนี่เข้าหาเลยพี่
นี่ ปิ่นโตเห็นไหม บิณฑบาตช่วงเช้า นี่ดูดิบันไดสวยมากทำไมต้องเป็นบันไดรู้ไหม ทำไมต้องเป็นบันได รู้ไหมความหมาย
ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> โอเคก็ที่นี่วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับถ้าใครชอบก็งานนี้วันที่4ถึงวันที่10กันยายนนะครับ
ใช่ครับผมวันที่10เขาก็จะกินเขาเรียกว่าก๋วยสลากกัน
กินก๋วยสลากนะครับ
นะครับไม่ใช่มากินนะเขาทาน
ประเพณีสลากพัด
เพณี ก็จะมีแบบ ชาวบ้านเนี่ยหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอาสังหรือว่าเป็นสังฆทานหรือว่าเป็น
สังฆทานก๋วยนะก๋วยอะ
ก๋วยภาษาเมืองเขาเรียกว่าก๋วยนะครับ
ก๋วย เอามา
เอามาถวายให้พระซึ่งที่เขาจะเอาเส้น
เขาจะออกสลาก
ใช่ใช่เขาจะใช้เส้นนะเอาไป ไว้ในวิหารแล้วก็เขาจะ
ออกสลากว่า ตุเจ้าตนใด
ได้
ได้นะครับ
อ่า
ก็เรามาดูกันนะครับ
ครับผม
<coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีรายการดีๆออกมาเร็วๆนี้ซีรีส์จะออกมานะครับ
มีคลิปหลุดเยอะเลย
พระเอก
ไม่ได้ละไม่ใช่กู <laughs> เป็นเบื้องหลังครับเบื้องหลัง
<laughs> อ่ะ ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ มาเที่ยวกันมาเที่ยวกันมาทำบุญกันนะครับวันที่4ถึงวันที่10ดูมุมนี้บ้างดูมุมนี้บ้างวันที่4ถึงวันที่10นะครับ กันยายนนี้นะครับกับงาน สลากย้อมเมืองลำพูนนะครับ ต้นสลากใหญ่มากนะครับต้องเห็นของจริงนะครับคุณจะรู้อลังการมาก